สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ รุมกินโต๊ะอาจารย์ปู่ วันนี้แฟนคลับ สองท่านนะครับมาร่วมกับมหาเก้านะครับ รวมร่วมคิดร่วมกันต่อสู้กับอาจารย์ปู่นะปรมาจารย์ผู้เก่งกาจเรื่องหมากฮอสนะครับมาชมกระดานที่หนึ่งนะครับ สามหัวสู้หัวเดียวนะครับวันนี้ จะรุม กินโต๊ะอาจารย์ปู่ลักษณะไหนมาชมนะครับ กระดานที่หนึ่งเปิดฉากขึ้นมานะครับ เดินในรูปแบบ รัดกุมนะครับอาจารย์ปู่นั้นใครจะประมาทไม่ได้นะครับ ลองเล่นดูนะครับโปรแกรมของท่านนั้น ใครที่เคยเล่นก็คงจะรู้ว่าอาจารย์ปู่นั้นเดิน เนิบเนิบแต่ว่าเฉียบคม อันนี้สามหัว ช่วยกันนะครับ ช่วยกัน นะครับนักสู้หน้าใสบัณฑิตสาวซึ่งก็เคยมาช่องมหาเก้าอยู่ เรื่อยๆนะครับมาให้กำลังใจแล้วก็มาทำคลิปร่วมด้วยนะครับเนี่ยกระดานที่หนึ่ง ได้เปรียบแล้วนะครับ เริ่มได้เปรียบ นะครับ สามหัวเริ่มได้เปรียบ อาจารย์ปู่แล้ว ดูนะครับได้เปรียบยังไง อาจารย์ปู่ก็เข้ามุมไปคนละที่ละทางแล้วครับหมากฮอสของอาจารย์ปู่ กระดานนี้ สามหัวก็ มีโอกาสได้เข้าฮอส ก่อนนะ อาจารย์ปู่ก็จะเข้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าอนาคตของอาจารย์ปู่นั้นมืดมน เข้าไปนะครับเข้าฮอสแล้วอาจารย์ปู่นะครับอนาคตมืดมนยังไงดูครับนะครับโดนฆ่าฮอสทันทีทันควัน แล้วก็ ถูกฆ่าตัดตอนไปนะครับเพื่อไม่ให้ สามหมากนี้ทำงานร่วมกันได้นะครับ นี่ครับกระดานนี้ ถึงหมากจะเหลือน้อยกว่าอาจารย์ปู่แต่ว่าประสิทธิภาพของฮอสนั้นคุมพื้นที่โดยเฉพาะเส้นกลางนี้ได้แล้วนะครับ คุมได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ว รอ จังหวะที่อาจารย์ปู่จะจนเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ในเกมหมากฮอส ที่ตื่นเต้นอย่างนี้นะครับ นะฮะจัดการอาจารย์ปูนะครับหนึ่ง สองนะครับก็ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ กระดานที่หนึ่งนะฮะสามหัว กระดานที่สอง นะฮะเป็นยังไงกระดานที่สองอ่ากระดานที่สองนี่นะครับ อันนี้ บันทึกไว้นะครับเล่นแล้วบันทึกไว้สามหัวคิดร่วมกัน พลาดยากนะครับ ร่วมกับคิดพลาดยาก แต่อาจารย์ปู่หัวเดียวนี่ อืม ต้องหลบแล้วไม่หลบก็โดนกินสองนะฮะหลบไป นะครับเริ่มแผนการจัดการอาจารย์ปู่อีกแล้วนะครับ นี่นะครับ เปิดทาง แลกกินสอง นะอาจารย์ปู่เผลอเข้ามาก็ โยนให้อาจารย์ปู่กินอีกอ่านะครับมาจริง โยนให้กินครับ เปิดให้กินแล้วกินสอง เพื่อเตรียมที่จะเข้าฮอตได้แล้วนะครับสำหรับสามหัว ผมใช้คำว่าสามหัวเนื่องจากสามคนร่วมมาคิดนะครับ มีแต่คนเก่งๆนะที่ เคยมาเล่นแล้วชนะกลับไปนะครับ อืมเส้นนี้ยึด เส้นกลางนี้ไว้ได้อีกแล้วนะครับ ต้องระมัดระวังอย่าให้ อย่าเพิ่งกิน นะอย่าเพิ่งกิน เดินไปเดินไปให้อาจารย์ปู่ จน นะครับ ยังไม่กินอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับ นะครับ อย่าเพิ่งกิน นี่นะครับ หมากฮอตตัวเดียวคุมไว้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ครับ ลองทำท่ากินไม่กินนะครับอ้าวนะครับ จะยังไงนะครับ นี่ครับ เรียกว่าอาจารย์ปู่เริ่มจนมุมแล้วคราวนี้นะครับไม่รู้จะไปยังไงโดนกินหมดนะครับ กินตัวแรกก่อนนะครับ นะครับสกัดการมาให้กินอีกไหม แม่สกัดการนะครับเรียบร้อยอาจารย์ปู่นะครับในกระดานนี้อาจารย์ปู่เรียบร้อยอีกแล้วนะครับ สามหัวรุมกินโต๊ะอาจารย์ปู่ได้เป็นกระดานที่สองแล้วนะครับ ขึ้นนำ สองศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สามกระดานสุดท้าย กระดานที่สามกระดานสุดท้ายนะครับ กระดานนี้จะสามารถจัดการอาจารย์ปู่ได้อีกไหม อาจารย์ปู่ปรมาจารย์แต่ว่า สู้ สามหัวไม่ได้นะครับลุมกินโต๊ะอาจารย์ปู่คราวนี้ น่าถือว่ากำชัยชนะไว้แล้วนะครับสองกระดานแล้ว กระดานนี้จัดการอีกไหมครับเนี่ยโยนเปิดทางหรือว่าทำลายฐานของอาจารย์ปู่ อืม โอ้โหมาลักษณะเดิมอีกอาจารย์ปู่ต้องมาอีกแทรกเข้ามานี้สกัด นี่ครับ เป็นในรูปแบบเดิมของเหมือนกระดานที่หนึ่งเลยนะครับนี่ แต่ว่าอาจารย์ปู่อาจารย์ปู่จะมีพลิกแพลงอะไรไหมนะครับ เดินหน้าครับ เออเดินหน้าไป หลอกให้อาจารย์ปู่เข้ามาแทรกเข้าไปอะไรนะครับเอาไปเลยอาจารย์ปู่แทรกเข้ามา เดี๋ยวอาจารย์ปู่ก็จะหมดทางไปเหมือนกันนะครับนี่เหมือนกระดานที่หนึ่งนะฮะ แต่ว่าจบยังไงดูกระดานนี้นะครับ อืม ครับลองลองสกัดอาจารย์ปู่รูปแบบใหม่นะครับนี่นะครับก็ค่าฮอตเหมือนกันนะครับ เปิดทางให้อาจารย์ปู่ ดิ้นได้สักหน่อยนะครับ อืม เป็นการร่วมกัน แผนที่ชาญฉลาด เนี่ยครับ อาจารย์ปู่มาก็สกัดไว้นะครับ อืม ทำทีหลอกอาจารย์ปู่ดูมา หลอกดีไหม อ๋อคิดนี่นี่หลอกอาจารย์ปู่อาจารย์ปู่จะมาเดินมาไม่เดิน <laughs> ไม่เดินนะครับให้กินฟรีเฉยนะครับ อืม แบบนี้ก็ให้อาจารย์ปู่มีลมหายใจต่อไปอีกนะครับ ครับกินเลยนะครับกินเลย ให้กินไหม ตามล่ากินนะครับกระดานนี้ก็สวยงามอีกนะครับ ฮอตกินเลย กินอีกนะครับ การปลูกข้าวฮอตก็ไม่มีความหมายนะครับจบเกมสามหัวชนะ สามศูนย์ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ